เอาละผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมกับผม Nenine ครับผมและในวันนี้เนี่ยเราก็จะกลับมาเล่นกับเกม Door อีกเช่นเคยนะครับผมกับ อี พี ที่สามแล้วนะครับผมซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเราก็มาต่อจากตอนเดิมที่แล้วนะครับผมที่เรานั้นไม่สามารถผ่านไอ้เจ้ากรัมโบได้นะครับผม ซึ่งในครั้งนี้เนี่ย เราจะผ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันผมเล่นไปร้อยรอบละโอเค แต่ก่อนอื่นนะครับบอกก่อนว่าเจ้ากรัมโบเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับผม มันมีมากกว่าหนึ่งเนี่ยคือความยากของมันนะครับผมซึ่งผมก็ต้องหาวิธีผ่านให้ได้นะ รหัสห้าสี่ห้าซับโอเค ตอนนี้ผมไม่มี ที่ตัดเถาวัลย์นะเออ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะ โอเคมาเสร็จแล้วก็กด instruction นะครับ โอเคแล้วก็รอดูว่า B หายไปไหน นู่น ตรงนู้นเลยนะครับ โอเคขอให้เป็นที่ไม่ยากแล้วกันเนาะ ถ้ายากนี่ผมร้องเลยนะ <laughs> ตรงนี้แหละมั้งคิดว่านะ โอเค ผมบอกเลยนะว่าผมเล่นเป็น หลายตาอยู่เหมือนกันนะกว่าจะ มาถึงตรงนี้ได้นะครับมันยากมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรบกวนพวกคุณนะครับกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม จะเป็นอะไรที่โคตรดีเลย ห้องนี้มั้ง อ่าใช่ฮะ อันนี้บวกหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่มั่นใจว่ามันมาหรือเปล่านะ แปด สาม โอ้ล้างก่อนเลยแปดสามศูนย์ซับ โอเคผ่าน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  โอเคนึกว่าจะไม่ผ่านพี่ ตกใจหมดเลย ผมโยนอันนั้นเข้าไปก่อนนะครับผมเล่นมาหลายตาแล้วจะเริ่มรู้แล้วว่าต้องเล่นยังไงละ โอเคนะ ซึ่ง เราเนี่ยจะต้องใช้ประโยชน์จากเจ้าแท่งเรืองแสงนี้เป็นอย่างมากเลยโดยการโยนนะครับผมเป็นการมาร์คตำแหน่งนะ เราจะได้รู้ว่าเราต้องไปตรงไหนมาไหนถูกนะครับผมแค่หวังว่าไอ้ เครื่อง B C D ที่เหลือเนี่ย มันจะอยู่โซนง่ายๆเนาะ โอเคเราดูนะครับ ยากอะทีนี้ ผมก็ไม่ทราบอีกว่าต้องไปยังไงอีกเนาะ ผมเองก็ไม่รู้อีกว่าผมจะจะเอ๋กับมันหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆผมต้องใช้เส้นทางนี้ในการเดินนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะรอให้มันมาก่อนแล้วกันแล้วเราค่อยว่ากันนะครับว่าจะต้องทำไงต่อ คือเล่นแบบนี้ใช้เวลานานอยู่นะกว่าจะผ่านได้ ตอนนี้เราเหลือแค่ C กับ D ได้ยินว่า D เนี่ยน่าจะยากอยู่นะมันต้องไปขั้นหนึ่งนะครับผม ซึ่งผมไม่ทราบว่าเราไปทางไหนอีกแต่เราก็ต้องมั่วๆไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ผมลองเข้ามาตรงนี้ดูแล้วกันนะเผื่อจะเจออะไรบ้าง เฮ้ยเสียง อยู่ข้างในนี้เนี่ย อยู่แถวนี้ครับ โอเค น่าจะไม่ไกลไม่ไกลเนี่ย จะต้องใจเย็นก่อนนะครับ ใช่ปะ ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ทางนี้ ผมมาผิดทางแน่เลยวะ โอ้โหมันมีทางลอดบ้าน่ะ ตรงก็เดินมาให้หมด ลบห้า ก็คือสองศูนย์เก้าไหม สองศูนย์เก้า สับโอเค แม่งโง่ตั้งนานโอ้โห โอเคมารอบนี้มันหันไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยข้างบนนะครับ คือเอาจริงๆไหมครับว่าตอนนี้เรามีชั้นสองแล้วซึ่งมันเป็นชั้นที่น่าจะยากกว่าเดิมขึ้นมานิดนึงนะแต่ผมรู้สึกว่าเสียงเจ้าเครื่องดีเนี่ยมันอยู่หลังไอ้เลื่อยไม้นี่ซึ่งมีทางเดียวผมที่จะไปได้คือผมต้องเลาะทางนี้ไปนะครับ โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่ามันอยู่ไหน โอ้ยไป ไป โอเคผมต้องรอมาโอเคมาแล้ว แต่เราเราก็จะหลบตรงนี้นะครับปึ๊บทางไหนทางไหน ขวาไป มันเลี้ยวขวาโอเคสวยสวยสวย ถือว่าดีเลยผมจะได้ตามไปต่อได้ โยน เดี๋ยวนะโชคต้องอยู่กับผมในรอบเนี้ย โอเค ไปต่อแล้วกัน อยู่ไหมห้องนี้ ข้างบนอ่ะ เฮ้ยเสียงข้างบนว่ะ คือจะผ่านวะ เฮ้ย เดี๋ยวโอเคอย่าเพิ่งดีใจเราขากลับมีประเด็นครับโอเค ลบสามใช่ไหมมันก็คือศูนย์หกสามนะครับศูนย์หกสาม สับ ถูกไหม ผิด โอเค ผมได้ละเก้าตอนนี้คือเก้ากับสามนะครับ แต่ว่าเรายังขาดตัวกลางนะก็คือ เก้าหกสาม โอเคติดโอ้โห ถูกไหมโอเคถูกโอ้ยนี่ก็จะไปผ่านทีวันนี้เกินเวลาเนี่ยปะโถไปยาวๆครับ โอเคถ้าผมตายตอนขากลับผมเลิกเล่นเห็นนะขอแค่ไม่เจอให้เจอตัวข้างหน้าก็พอ ครับสาธุสาธุไป แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ โอเคมันมาพอดีเลย เชียนี่หลบก่อนเลยครับโอเค ผมเล่นมาประมาณอันนี้พูดแบบไม่โม้นะ ประมาณยี่สิบห้ารอบอะ โคตรนานทรมานมากนะครับ ไป โอเคสะพานเปิด โอเครีบไปดีกว่านะครับ ไม่ควรอยู่นานไปนะ ยังมีต้องหนีเหรอวะ เฮ้ยลำบากนะเนี่ย ทำอะไรอ่ะห้าสิบเอ็ด ไปนะ โอเค ลงท่อนะครับไม่ควรแวะฟาร์ม ไปไป เย้ เซเวสเซอร์นะครับโอเคครับเราผ่านแล้ว โอเค เดี๋ยวไงต่อครับ เดี๋ยว ลงมาก็เอาตกใจเลย เฮ้ย ไอโยยูเมดอิท นี่ไงขายของนี่หว่า เฮ้ยไม่ได้เจอกันนานเนี่ยเจฟช็อปโอเคครับคนเดิมเขาขายแล้วบ้างครับทีนี้ อยากได้อะไร อ่ะมีครบหมดละ ไปฉายก็ไม่ต้องนะครับ งั้นก็ให้ติปแล้วกัน เออ อุตส่าห์ขายให้ บ๊อบ here ask me to introduce you to Bob human human Bob เอ้ยนี่บ๊อบไอ้ฉันมาแนะนำเอ้ยทำความรู้จักกันหน่อยไหมเนี่ย บ๊อบนี่คือมนุษย์มนุษย์นี่คือบ๊อบเออ น่ารักดีนะครับผมยังไม่เคยสาบานนะว่ายังไม่เคยเล่นไปถึงด่านหนึ่งร้อยหรือว่า รู้เห็นอะไรเกี่ยวกับด่านหนึ่งร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผมเล่นอะไรโง่ๆนะครับอย่าด่าผมแล้วกันนะเพราะผมไม่รู้จริงๆนะครับ อันนี้คือเล่นแบบ แฟร์เวลสุดละ โอเคโอ้ รอบนี้เราคงต้องหลบในถังขยะอะไรใช่ไหมเนี่ย แต่ก็ไม่เห็นโผล่มาพี่ โอเคนะไม่มีอะไรใช่ไหมไปต่อแล้วกันนะเรา รีบๆเลย ก็เชียร์แล้ว โอ้โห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  ไหนว่าไม่มาไงวะ แต่ว่า เราทำภารกิจสำเร็จไหม ตัดจบมันเลยไหม นะผมผ่านมาแล้วอะ เออไม่ถึงห้องเจ็ดสิบห้าช่างหัวมันแล้ว ผมเกินห้องห้าสิบมาแล้ว นะครับ ผมขอโทษแล้วกันที่ไปได้ไม่ไกล เพราะว่าประมาทไปหน่อยก็ดูมันเล่นซะขนาดนี้แม่งกวนตีนชิบหายนะครับโอเค เอาเป็นว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมคลิปหน้าเนี่ยผมมั่นใจว่าผมจะไปถึงห้องหนึ่งร้อยและจบให้ได้ อันนี้คือไม่ใช่คอนเทนต์ที่แบบมาเล่นยืดเวลาท่านผู้ชมนะเปล่านะครับอันนี้คือเล่นจริงๆเลย แต่ว่า โชคร้ายไปหน่อยนะครับผมโอเค มานะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แล้วกันนะผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ Nenine สวัสดีครับ